ต้นสงกรานต์ที่ผ่านมานานได้มีเพจดังมากมายแชร์คลิปเสียงบทสนทนาสุดท้ายความใส่ใจของนักสืบโซเชียลก็สืบจนรู้ว่าคนในคลิปเสียงนั้นคือนักร้องดังรูปหล่อโตโน่ภาคินนั่นเองค่ะแต่เสียงสาวคนข้างๆนี้สิคะกลับไม่ใช่นิชาแฟนสาวคนสวยของโตโน่แต่กลับเป็นพริตตี้สาวสวยสุดแซ่บที่ชื่อว่าไมค์ชาวเน็ตจึงสงสัยกันว่าสองคนนี้เป็นกิ๊กกันไหมเพราะบทสนทนาในคลิปมันช่างสองแง่สองง่ามไม่นานนะคุณเมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเสียงคนในคลิปคือโตโน่จริงส่วนไมค์นั้นตนเป็นคนจ้างมาในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการหลังจากที่รู้ข่าวคุณเมย์จึงไล่ไมค์ออกจากทีมทันทีที่เกิดเรื่องโตโน่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่สุโขทัยและมีโอกาสได้พูดถึงดราม่าดังกล่าวขณะร้องเพลงนักร้องหนุ่มโตโน่ได้ขอเสียงจากแฟนคลับให้กับนิชาเสมือนกับเป็นการง้อไกลๆอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะง้อแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะหลังสงกรานต์เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นค่ะเมื่อเพชรอดีตแฟนหนุ่มของไมค์ได้ไปออกโหนกระแสตนเองนั้นเป็นคนอัดคลิปเสียงบนรถและเป็นคนแฉเรื่องนี้ให้กับสื่อเองเพราะเจ้าตัวนั้นสงสัยเรื่องพฤติกรรมของแฟนสาวมาสักพักใหญ่แล้วพร้อมตัดพ้อเรื่องที่เกิดขึ้นกับอดีตแฟนสาวในนานนักไมค์ก็ได้ออกรายการโหนกระแสเช่นกันรับว่าคบหากับนักร้องดังจริงๆและรู้สึกผิดกับนิชามากๆที่ออกมาเนี่ยก็เพื่อปกป้องตัวเองจากดราม่าดังกล่าวที่กระทบถึงครอบครัวและงานมากมายค่ะก่อนจะทิ้งท้ายว่าทั้งตัวของชีนั้นของแท้นะคะไม่มีปลอมไม่มีซิลิโคนแม้ให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ